พี่อ้อมมาฟังเพลงพิษณุโลกดูบ้างเพลงพิษณุโลกนี่มันจริงๆอ่ะไป
โกศลลูกจงกลควายเก่า
พวกเราต้องเลือกโกศล
จุติเป็นล้านจงกลต้องเลือกโกศลลูกจงกลควายเก่า
ติเลือกโกศลเลือกโกศลเลือกจุติ
จุติเขต5เบอร์5จุติเขต5เบอร์5จุติเขต5เบอร์5
คือเพลงเก่าเนี่ยพี่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะฮะเพลงเนี้ย ท่านเป็นยุคท่านสมัยท่านโกศลไกรฤกษ์เนี่ยท่านใช้
อืม
โกศลลูกจงกลจงกลคือคุณพ่อประธานสภาซึ่งท่าน
อ๋อ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดี
อ๋อเพิ่งเปิดเพลงมาเมื่อกี้เนี่ยมาแล้ว
ใช่ใช่เพิ่งเปิดเพลงรวมไทยสร้างชาติไปเมื่อกี้นี่เอง <laughs> คือท่านจงกลเนี่ยก็คือท่านไปอยู่ตะลุเตาใช่ไหมท่านไปกับ ท่านบวรเดช
อืม
ก็อยู่ที่ตะลุเตาตอนนั้นก็คุกตะลุเตาอะนะ
อ่าอ่า
แล้วก็ท่านก็วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ให้แบบทำเบื้องทำบ้านกันเองอะก็คือเป็นทหารไงตัดต้นไม้ทำกระท่อมกันเองก็อยู่กับเจ้านายอะนะก็ไปทำกระท่อมให้อีกคนนึงคนนึงก็ทำกระท่อมได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยก็ไปช่วยเพราะเป็นทหารกระท่อมนั้นเนี่ยวันๆไม่ทำอะไรเลยนั่งเขียนคือขีดขีดเขียนเขียนอ่านอ่านอะ
อืม
ภายหลังเนี่ยพอออกจากตะลุเตากันมาใช้เวลานานมากนะเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ
โดเตานี่คือคุกการเมือง
นั่นคือ นั่นคือสอเศรษฐบุตร <laughs> ท่าน้ก็เป็นคนดูแลท่านก็ไปเอาอันที่ฟังอย่างท่านโกศลเล่าอะนะฮะก็ไปเอามะพร้าวมาก็เนี่ย
อืม โอ อ่า
อาจารย์ครูกินน้ำมะพร้าวนะน้ำมะพร้าวนี่สะอาดที่สุด
อ่า
ก็มันอยู่ในลูกอะนะ
สอสัจบุตรที่เขียนดิกชันนารีนะเออเออ
ใช่ก็ท่านทำดิ่งที่นั่นไง แล้วพอออกมาก็ท่านก็เล่นการเมืองก็เป็นพิษณุโลกเพราะท่านเป็นทหารที่นี่ใช่ไหม ท่านก็เป็นนายจงกลอ่ะนายจงกลไกรฤกษ์ก็เป็นทำการเล่นการเมืองเลยเป็นประธานสภาเป็นสสเป็นผู้แทนตอนสมัยก่อนเล่นผู้แทน
อืม
ท่านจะมีลูกหลายคนลูกคนโตท่านคือคุณโกศลไกรฤกษ์คุณโกศลเนี่ยก็ทำธุรกิจเรียน เซนต์คาเบรียล เรียนจุฬาแล้วเรียนรุ่นเดียวกันกับลูกผู้ว่าที่ชื่ออาจินปัญจพันธ์ เรียนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวไปไม่จบจุฬาทั้งคู่ภายหลังต้องมาเรียนกันใหม่อะไรกันใหม่อะนะก็เป็นแบบคนเก่งคนแก่นทั้งคู่ก็เป็นคู่หูกัน
อืม
ตอนที่คุณอาจินทำหนังสือเนี่ยคุณโกศลบอกมาอาจินเราช่วยกัน ตอนที่คุณโกศลเนี่ยลงเลือกตั้งอาจินบอกมาเราแต่งเพลงให้
อืม
โกศลลูกจงกลควายเก่าเข้าใจว่าควายเก่าไหมควายเก่าแปลว่า เกอกันอะ
อ๋อ
พวกเดียวกัน
อืม
โกศลลูกจงกลควายเก่า
เพลงอาภาพรไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เพลงอาภาพรเลือกแล้วค่ะ
อาภาพร มีไหม
เดี๋ยวเหลือโหลดให้แล้วคุณจุติก็เอามาใช้โกศลจงกลจุติ
อืม
จุติเนี่ยก็อยู่เขต5แล้วก็จับได้เบอร์
เออ
5ภูมิใจไทย จุติเขต5เบอร์5เพราะฉะนั้นใครอยู่เขต5นครไทยนครอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขต5นะจ๊ะ จุตินะเบอร์5นะเธอฉันก็หาเสียงให้กับ พี่น้องของฉันโอเนี่ยกทมเนี่ยนะบางกะปินะไอ้ขวัญกับอีเลียมกันต้องลุกขึ้นมาช่วยโอนะ <laughs> โอฉัน คืออยากให้โอฉันไม่ต้องพ่ายแพ้กับคนที่มีตำหนิอ่ะนึกออกมาโอมันคนดีชิบเป๋งเลย มันคนทำงานเก่งมากเลยโอบางกะปินะ อาร์ต
อาร์ตบางกอกน้อยบางพลัด
โอบางกะปิอาร์ตบางกอกน้อย
อืม
ฉันจำใครไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ถนอมถนอม
ถนอม
ถนอมอ่อนเกตพล
แล้วบอกให้ถนอมมันมาออกรายการดิ
เขตอะไรไม่รู้ เออเขตอะไรไม่รู้
หมอวรงค์หมอวรงค์เดี๋ยวนะ ตอนนี้ต้องดูไทยรักดีให้หมอวรงค์ ถนอมเขียนอะไรวะ เรียกถนอมพี่ปูไม่สัมภาษณ์ถนอมบ้างเหรอ ไอ้ปู กูจะบีบคอเจ๊ทุกวัน บางกะปิเลือกโอนะจ๊ะ คุณสุภจีศรีหศักดิ์เอกนิติดรีมทีมใช่ บางกะปิเบอร์13โอมันเบอร์13นะ โอเบอร์13บางกะปินะจ๊ะ ลอรี่ลอรี่ด้วยพี่ปอง
ลอรี่เขตสวนหลวงอ่า
อาร์ต 33เขต อาร์ตเบอร์10อาร์ตเบอร์10นะจ๊ะ ลอรี่ด้วยนะ ลอรี่เบอร์8นะ
ถนอมเขตคันนายาวบึงกลุ่มครับพี่
เบอร์ละเบอร์เอาเบอร์ไม่ใช่เบอร์
เบอร์อะไรวะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวดูสิ
คือเธอไปดูเธอเลือกสีน้ำเงิน2ใบเอางี้สีน้ำเงิน2ใบ